ก็มีเทคนิคนะครับวิธีการทำงานพื้นฐานแบบง่ายๆนะครับตั้งแต่เรื่องแรกเลยนะคนทุกคนนะครับจะต้องรู้จักนะว่าถ้าเรารู้แล้วว่าบริษัทไหนดีถูกต้องไหม
ค่ะ
บริษัทไหนเด่นบริษัทไหนเยี่ยมยอดแล้วใช่ไหมครับพอเลือกบริษัทเสร็จใช่ไหมครับ
ค่ะ
เลือกสินค้า เลือกสินค้าเสร็จเลือก แผน เลือกแผนเสร็จต้องเลือก ทีมว่าทีมมันจะเอาจริงหรือเปล่าเห็นไหมครับผมก็เลยมีเทคนิคง่ายๆพอเลือกทั้งสี่อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย คุณเตรียมเลยสมุดเลยนะครับนะผมจะมีสมุดในการบันทึกต่างๆเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆเลยนะแล้วคุณก็เตรียมเลยจดรายชื่อ รายชื่อใครก็ได้โอเคไหมครับ
ค่ะ
และถ้าเกิดว่าคุณคุณไม่รู้ว่าคุณจะจดใครคุณคุณลองนึกถึงครับวันที่คุณจะแต่งงาน โอเคไหมคุณรู้ยังว่าคุณจะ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 จดรายชื่อใคร โอเคไหมครับถูกต้องนะถูกต้องนะพอจดรายชื่อเสร็จแล้วคุณคัดเกรดทันทีเลยนะครับนะนะเริ่มการจดเนี่ยต้องจดให้ละเอียด
เป็นร้อย
ทั้งชื่อทั้งนามสกุลทั้งที่อยู่เป็นการให้ความสำคัญเขาคุณโทรศัพท์โทรศัพท์ต่างๆนะครับอาชีพทำอะไรนะครับนะแม้แต่วันหยุดเขาหยุดวันไหนโอเคไหมครับเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะเวลาจะเชิญเข้าไปเนี่ยเชิญไปวันไหนดีความเป็นอยู่อัตคัดแรงแปรไหมนะครับนะรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าทำงานอะไรอยู่เป็นอย่างเนี้ยนะครับเป็นปกติเลยเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมเป็นเด็ดขาด
ค่ะ
อย่าลืมเลยพอจดรายชื่อเสร็จสิ่งที่สำคัญคุณต้องคัดเกรด โอเคไหมครับเกรด A คนมีตังค์โอเคไหมครับแล้วก็